กราบสวัสดีพี่ๆนะคะพบกับช่องทีเด็ดหวยเจ๊น้ำพารวยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะวันนี้ก็จะเป็นเพจ เพจนะคะ เพจของน้ำนะคะมีเพจนี้เพจเดียวนะคะไม่มีเพจอื่นนะจ๊ะจะลงแนวทางต่างๆไว้ให้พี่ๆนะคะพี่ๆก็ไปกดติดตามได้เลยนะคะหรือจะไปพูดคุยอะไรกับน้ำได้เลยเหมือนกันนะจ๊ะวันนี้นะคะมากับสูตรเสียวตัวเดียวอีกแล้วนะคะมากับสูตรที่อัปเดตมาแล้วนะคะสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะคลิปตัวนี้นะคะไม่เข้ากลับไปดูสูตรเดิมได้เลยนะคะหรือกลับไปดูสูตรของอาทิตย์ที่แล้วได้หมดเลยนะคะสูตรทุกสูตรสามารถใช้ได้หมดนะคะไม่มีสูตรไหนถูกสูตรไหนผิดนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะตัวเลขมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเห็นไหมตัวเลขมันสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมันก็ต้องมีสูตรมาเรื่อยๆนะคะพี่ๆหรือพี่ๆคนไหนที่เกียจคิดนะคะก็สามารถนะคะทักขอเข้ากลุ่มแนวทางนะคะมีแอดมินวางเลขให้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะไม่ต้องคิดเองเลยนะคะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันค่ะมานะคะวันนี้นะน้ำจะมาสอนสูตรนะคะสูตรเสียตัวเดียวนะคะหรือจะเอาไปเจาะก็ได้ถ้าไปเจาะได้เอามาเอาไปเจาะก็จะลดต้นทุนในการเล่นนะคะเอาไปลดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะสูตรวันนี้นะสูตรก็คือใช้นะคะ ร้อยบน กับ หน่วยบน ร้อยบนกับหน่วยบนนะคะนำศูนย์มาคูณกับเจ็ดนะคะศูนย์คูณกับเจ็ดได้ศูนย์นะคะแล้วนำมาบวกกับสองคงที่นะคะ ก็จะเป็นสองนะคะที่เราจะนำไปเล่นนะคะเอามาคูณกันแล้วนะคะก็บวกกับ สอง คงที่นะคะ เอาผลลัพธ์มานะคะเห็นไหมเอามาคูณกันตรงนี้นะคะสองตัวนี้คูณกันแล้วนำผลลัพธ์มาบวกกับสองคงที่นะคะแบบตัวนี้เลยได้ผลมาแล้วนะคะเราก็มาดูกันนะคะในรอบที่สามสิบสี่นะคะผลที่ออกคือสามหกหนึ่งห้าสองนะคะรอบนี้เข้าไม่เอ่ยรอบนี้เข้านะคะสองเข้านะคะถัดไปนะคะเหมือนกันนะคะก็ใช้นะคะสามคูณกับหนึ่งนะคะสามคูณหนึ่งได้สามนะคะนำมาบวกกับสองนะคะเป็นห้านะคะอ่ะเรามาดูซิเข้าไหมเอ่ยเข้านะคะ ถัดไปจ้าก็เหมือนเดิมนะคะสามคูณห้านะคะสาม ห้า สิบห้านะคะสิบห้าผลลัพธ์นะคะได้มาแล้วเราก็ไปบวกกับสองคงที่นะเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วเราก็ใช้หลักหน่วยไปเล่นนะคะเรามาดูกันเข้าหรือเปล่าเอ่ยอ่ะรอบนี้นะเข้าเด้งๆไปเลยจ้ะแม่นะคะ อ่ารูดแล้วเราก็ติดวิ่งไปด้วยนะคะเห็นไหมเออหรือจะเล่นแค่วิ่งก็ได้นะคะวิ่งบนวิ่งล่างแล้วแต่เลือกเล่นเลยนะคะถัดไปนะคะเจ็ดคูณกับสามนะคะเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดมาบวกกับสองคงที่นะคะเป็นเท่าไหร่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะคะเป็นยี่สิบสามนะคะใช้สามไปเล่นนะคะเข้าหรือเปล่าเอ่ยเข้านะคะถัดไปนะคะสาม เจ็ดไปเล่นสามแปดนะคะหกคูณกับแปดนะคะหก แปด สี่สิบแปดนะคะหก แปดเท่ากับสี่สิบแปดบวกกับสอง สี่ แปด สี่ เก้า ห้าสิบนะคะเป็นห้าสิบ ห้าสิบนะคะเราก็จะใช้ศูนย์นะคะไปเล่นนะคะศูนย์นำไปเล่นนะคะผลที่ออกรอบสามสิบแปดคือสองห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดนะคะรอบนี้เข้านะคะถัดไปนะคะสองคูณกับศูนย์นะคะศูนย์คูณกับอะไรก็จะเป็นมันนะคะก็เป็นศูนย์นั่นเองนะคะอ่าศูนย์มาบวกกับสองคงที่นะคะก็เป็นสองอ่าเรามาดูผลรอบที่สามสิบเก้าพร้อมกันนะคะผลรอบที่สามสิบเก้าคือศูนย์ห้าหกสองสามนะคะตัวนี้เข้านะคะ ถัดไปนะคะศูนย์คูณกับหกอ่า ตัวไหนก็ต้องเป็นศูนย์อยู่แล้วนะคะมาบวกกับสองคงที่นะคะก็จะได้สองอ่าเรามาดูผลรอบที่สี่สิบนะคะผลที่สี่สิบคือ เก้าสองแปดเก้าหนึ่งนะคะตัวนี้เข้านะคะน้ำใช้ผลของค่ายทองหรือว่าค่ายไร้นั่นเองนะคะมันเข้าดีเล่นแล้วมันเข้าดีก็เลยนำแบ่งปันพี่ๆนะคะต่อวันได้แค่นี้ก็ได้กำไรเยอะแยะแล้วนะคะ เล่นตัวละห้าบาทสิบบาทแล้วแต่เลยนะคะในการเดินเงินนะคะทุกการเดินเงินอยู่ที่ปลายมือคุณนะคะเทคนิคนะคะเดินเงินให้ดีถ้าเกิดหลุดก็ไม่ต้องทบนะคะไม่ต้องทบหยุดเล่นไปเลยหรือจะหาสูตรใหม่มาเล่นได้เลยนะคะสูตรนี้ไม่เข้ากลับไปดูสูตรเดิมได้นะคะ พี่ๆไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวน้ำมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะคะยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะคะน้ำจะหาสูตรแล้วก็แนวทางดีๆมาฝากพี่ๆอีกนะ สำหรับวันนี้นะคะน้ำก็ลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ